สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่าน วันนี้เรามาพบกับโครงการติวออนไลน์ต้านภัย Covid สิบเก้า กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี วิชาสุขศึกษาพลศึกษา ทชหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับประถมศึกษา โดยกับผมนายครรชิต แสงเขียว ครูกศน.ตำบลหนองข้างคอก เรามาพบกับข้อหนึ่งเลยนะครับ ข้อหนึ่ง การออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจคือข้อใด กอไก่ ฟุตบอล ขอไข่ ว่ายน้ำ คอควาย บาสเกตบอล งองู แบดมินตัน เรามาฟังเฉลยเลยนะครับ เฉลยข้อขอนะครับ เพราะการว่ายน้ำช่วยให้มีผลดีต่อสุขภาพหัวใจ กล้ามเนื้อแข็งแรง และมีความยืดหยุ่น เรามาพบกับข้อสองเลยนะครับ ข้อสอง ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับกิจกรรมนันทนาการ กอไก่ เป็นกิจกรรมที่ทำแล้วได้ค่าตอบแทน ขอไข่ เป็นกิจกรรมที่ทำแล้วมีความสุข คอควาย เป็นกิจกรรมที่ทำโดยสมัครใจ งองู เป็นกิจกรรมที่ทำในเวลาว่าง เรามาฟังเฉลยเลยนะครับ เฉลยกอไก่นะครับ เป็นกิจกรรมที่ทำแล้วได้ค่าตอบแทน เรามาพบกับข้อสามเลยนะครับ ข้อสาม ข้อใดไม่ใช่กิจกรรมนันทนาการ กอไก่ อ่านหนังสือ ขอไข่ สะสมตัวการ์ตูน คอควาย ขายปลาสวยงาม งองู เข้าค่ายวิทยาศาสตร์ เรามาฟังเฉลยเลยนะครับ เฉลยข้อคอควายนะครับ เพราะการขายปลาสวยงามทำให้เราได้รับเงิน ซึ่งกิจกรรมนันทนาการเป็นกิจกรรมที่มีค่าตอบแทน เรามาพบกับข้อสี่เลยนะครับ ข้อสี่ ข้อใดเป็นสาเหตุของการเกิดโรคติดต่อง่ายที่สุด กอไก่ ชุมชนแออัด ขอไข่ สุขภาพร่างกายอ่อนแอ คอควาย การแพร่กระจายของเชื้อโรค งองู การเดินทางท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆ เรามาฟังเฉลยเลยนะครับ เฉลยคอควายนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในชุมชนแออัด สุขภาพร่างกายอ่อนแอ และเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ก็ตาม ถ้าไม่มีการกระจายของเชื้อโรค เราก็จะไม่ติด เช่น การแพร่กระจายเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า เรามาดูข้อห้าเลยนะครับ ข้อห้า ข้อใดเป็นอาการของโรคเลปโตโบซีลิส หรือฉี่หนู กอไก่ ปวดศีรษะ หนาวสั่น ปวดตามกล้ามเนื้อ ขอไข่ คันตา ระคายเคือง มีน้ำตา เยื่อตาอักเสบ คอควาย มีตุ่มแดงๆ ลุกลามในวง ขอบจะนูนเล็กน้อย งองู มีไข้สูง ปวดศีรษะ เจ็บกล้ามเนื้อรุนแรง ไอเป็นเลือด ท้องเสีย เรามาฟังเฉลยเลยนะครับ ข้อนี้เฉลยนะครับ คือข้ององูนะครับ มีไข้สูง ปวดศีรษะ เจ็บกล้ามเนื้อรุนแรง ไอเป็นเลือด ท้องเสีย เรามาพบกับข้อหกเลยนะครับ ข้อหก ข้อใดคือวิธีการรักษาโรคตาแดงด้วยตนเองที่ถูกต้อง กอไก่ ใช้น้ำหยอดตาเมื่อมีการติดเชื้อโรคตาแดง ขอไข่ ขยี้ตาเบาๆบ่อยครั้ง เมื่อมีอาการระคายเคือง คอควาย ล้างมือทุกครั้งหากนำมือไปสัมผัสบริเวณดวงตา งองู ใส่คอนแทคเลนส์ขณะที่เป็นตาแดงเพื่อป้องกันฝุ่นเข้าตา เรามาฟังเฉลยเลยนะครับ เฉลยคอควายนะครับ ล้างมือทุกครั้งหากนำมือไปสัมผัสบริเวณดวงตา เรามาพบกับข้อเจ็ดเลยนะครับ ข้อเจ็ด ข้อใดเป็นการใช้ยาสามัญประจำบ้านที่ถูกต้อง กอไก่ ใช้ยาตามคำโฆษณา ขอไข่ ใช้ยาตามคำแนะนำในฉลาก คอควาย ใช้ยาตามคำแนะนำของเพื่อน งองู ใช้ยาเกินขนาดที่ฉลากบอกไว้ เรามาฟังเฉลยเลยนะครับ ขอไข่ ก่อนรับประทานยาทุกชนิด ให้อ่านฉลากยาก่อนรับประทานให้รอบคอบ เรามาพบกับข้อแปดเลยนะครับ ข้อแปด การใช้ยาที่หมดอายุแล้วทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายอย่างไร กอไก่ ร่างกายมีการสร้างภูมิคุ้มกันโรคที่ดี ขอไข่ ระบบขับถ่ายเกิดการเปลี่ยนแปลง คอควาย ทำให้ร่างกายเกิดอาการดื้อยา งองู เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต เรามาฟังเฉลยเลยนะครับ เฉลยงองู เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตครับ เรามาพบข้อเก้าเลยนะครับ ข้อเก้า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ คำจำกัดความของสารเสพติด ก สุขภาพร่างกายทรุดโทรมลง ขอ สารที่เข้าสู่ร่างกายด้วยวิธีการสูบเท่านั้น คอควาย อาการลงแดงจะเกิดเมื่อร่างกายมีปริมาณสารเสพติดที่เคยใช้ลดลง งอ เสพติดแล้วจะมีความต้องการทั้งร่างกายและจิตใจอยู่ตลอด เรามาฟังเฉลยเลยนะครับ เฉลยขอไข่ครับ เพราะสารเสพติดสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายวิธี เรามาพบกับข้อสุดท้ายเลยนะครับ ข้อที่สิบนะครับ ข้อสิบ ข้อใดเป็นอันตรายที่เกิดจากการใช้สารเสพติด กอไก่ น้ำหนัก ขอไข่ จิตใจเบิกบาน คอควาย จิตใจหม่นหมอง งองู อารมณ์แปรปรวน เรามาฟังเฉลยเลยนะครับ เฉลยงองูนะครับ สารเสพติดบางชนิดออกฤทธิ์ไม่เหมือนกัน ซึ่งส่งผลให้เกิดอารมณ์แปรปรวน ต่อไปนะครับ อาจารย์จะมอบหมายงานให้นะครับ ให้นักศึกษาค้นคว้าทำรายงานเกี่ยวกับความสำคัญของกิจกรรมนันทนาการ สำหรับวันนี้ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โครงการติวออนไลน์ต้านภัย Covid สิบเก้า สวัสดีครับ